คุณหนูสาม
รั่วเหยา
เกิดอะไรขึ้น
หลีเอ๋อก็ไม่สบายใจ
โธ่เอ๋ยวันนี้ก็ไม่สายเจ้ายังไม่ครบ20 ปีเลยนะฮะ <laughs> มาปิ่นปักอันนี้ปักได้เลย โบราณกล่าวไว้ว่าปิ่นปักหมายถึงการเป็นผู้ใหญ่ วันนี้ข้ามอบมันให้เจ้า ถือเป็นการทดแทนที่เจ้าไม่มีพิธีปักปิ่นแล้วกันมาข้าจะปักให้เจ้านะ ฮะ
หลีเอ๋อขอบคุณความหวังดีของฮูหยินหลิว เพียงแต่หลีเอ๋อยังมีแม่อยู่ ไม่กล้ารับน้ำใจจากฮูหยิน
โอ้ตายจริงใหญ่ข้าถึงได้เลอะเลือนฮูหยินเจียงยังอยู่นี่นี่นาจริงหรือไม่มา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 ฮูหยินเจียงปิ่นปักน่ะ ต้องให้เจ้าเป็นคนมอบนะ
<laughs>
ปองดองกันดี
เลยเอาเลย สมเกียรติแล้ว
หลีเอ๋อ แม่จะปักผมให้นะ
หลีเอ๋อขอบพระคุณท่านแม่
ข้าขอให้เจ้า นำมันกลับไปหาพ่อข้า บอกเขาว่า ข้าอยู่ที่นี่ตกระกำลำบาก เครียดแค้นเต็มอก แต่ข้าไม่ผิด ข้าไม่เคยผิด ข้าเกลียดเขา ข้าเกลียดทุกคนในสกุลเจียง ต่อให้ข้าอยู่ใต้พิภพ ก็จะขอสาปแช่งให้พวกเขาทุกคน ไม่ตายดี
เจียงหลี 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 เจียงหลี
ท่านมหาเสนาบดีเจียงท่านช่างโชคดีเหลือเกินบุตรสาวคนโตของท่านล้ำเลิศโดดเด่น
มหาเสนาบดีเจียงลูกสาวคนนี้ของท่านเห็นแล้วลืมเลือนคนอื่นจนสิ้นจริงๆ
มหาเสนาบดีเจียงวันนี้ได้พบบุตรสาวคนโตของท่านข้ารู้สึกเป็นเกียรติยิ่งกริยาของหญิงคนนี้หาตัวจับยากชุดฟ้าขับเรือนร่างอันงดงามเสื้อเขียวอ่อนขับผิวขาวสง่างามดังฟ้าประทาน
คุณหนูสาม
รั่วเหยา
เกิดอะไรขึ้น
รั่วเหยา
คุณหนูสาม
รั่วเหยา
สาม
รั่วเหยา
คุณหนูสามเจ้าค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยมาสิเร็วเข้า
คุณหนูสาว
เรียกหมอมาดูอาการเร็วเลย
หลีเอ๋อเจ้าเห็นหรือยัง นี่เป็นพิธีปักปิ่นที่ข้ามอบให้ เจียงหลี ขอบใจนะ